สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรากลับมาพบกับนาย Peanut Gamers กันอีกครั้งแล้วนะครับ หลังจากหายไปนานนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน Angry Bird Evolution เราไปต่อกันที่โหมดแคมเปญกันเลยครับ เรามาอยู่ในโหมด เอ้ยเรามาอยู่ในด่านสกีรีสอร์ทกันนะครับ ด่านลองบอยครับ ไปเลยครับ เป็นหมูถือเก้าอี้ครับ ตอนนี้เราจัดทีมกันใหม่นะครับ มีซันตาคลอสมาด้วยครับ จัดซันตาคลอสไปก่อนเลยครับ แล้วก็น้องเหลืองของเราครับ เรียบร้อยครับน้องเหลืองเราเคลียร์กระดานไปครับ จบไปอีกหนึ่งด่านครับ เราไปต่อกันที่ด่านบอสเลยครับ เป็นดอนเบคอนนะครับ ไปเลยครับ มีหมู robot มาอีกแล้วครับ จับซันตาคลอสไปก่อนเลยครับ ให้พังรั้วซะก่อน โดนปืนยิงงานนะครับ หมู robot โดนน้องเหลืองไปครับเรียบร้อยครับ แล้วต่อไปก็เป็น หมูขี้ขโมยครับ น้องแดงปาระเบิดไปเลยครับ เรียบร้อยครับ จบไปอีกหนึ่งด่านครับ สำหรับด่านบอส ได้ไข่สีดำมาหนึ่งฟองครับกับตัวกาชาธรรมดาอีกหนึ่งใบ ยังอยู่กันที่สกีรีสอร์ทนะครับ กับด่านต่อไปเลยครับ จัดซันตาคลอสไปก่อนเลย น้องเหลืองเรา จัดการหมูสปายไปเลยครับ หมูขี้ขโมยเต็มตัวหนีแล้วนะครับ เราให้น้องฟ้าเราจัดการไปเลย เรียบร้อยครับ เราไปกันที่ด่านต่อไปครับ มีอีเวนต์ออกมาแล้วครับ ให้จัดการ Bacon Head นะครับสิบตัว แล้วก็ให้เก็บหลอดทดลองอีกห้าหลอดครับ ไปเลยครับ มีหมูสีทองครับ จัดการหมูสีทองไปก่อนเลยครับ ไปต่อเลยครับ ให้ซันตาคลอสจัดการหมูทองไปก่อนเลยครับ เรียบร้อยครับ เหลือหมูขี้ขโมยแค่ตัวเดียว ทองเหลืองเรา จัดการไปเลยครับ เรียบร้อยครับ จบไปอีกหนึ่งด่านครับ ไปต่อกันเลยครับ เราได้หลอดทดลองมาสามอันแล้วครับ ไปดูต่อกันเลยครับ จากการ Bacon Head ไปหนึ่งตัวเลยนะครับ หลอดทดลองได้มาสามอันแล้วครับไปต่อกันเลยครับ ที่ด่านเดิมครับ จากการหมูขี้ขโมยไปก่อนเลยครับ แล้วก็ Bacon Head ครับ หลบอยู่หลังปืนครับ เราให้น้องเหลืองจัดการปืนไปก่อนเลย แล้วก็ตามด้วยน้องฟ้าครับ จัดการ Bacon Head ไปครับ เรียบร้อยไปอีกสองตัวครับ ได้หลอดทดลองมาอีกหนึ่งอันครับ ไปต่อกันเลยครับ เรามาดูกันต่อเลยครับ ตอนนี้ได้หลอดทดลองมาสี่อันแล้วครับ เบคอนเบคอนเฮดอีกสี่ตัวครับ ไปต่อกันเลยครับ ด่านต่อไปเป็นด่านสีแดงครับ ด่านนี้ให้เลือกเพื่อนนะครับ เราเลือกตัวเท่ๆไว้ก่อนครับ ไม่เน้นค่าพลังครับ ให้ซานตาคลอสจัดการ หมูขี้ขโมยไปก่อนเลยครับ ตัวอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากัน น้องเหลืองเราจัดการตัวบาเรียไปครับ เรียบร้อยครับหมดกระดานครับ ได้หลอดทดลองสองอันสุดท้ายมาแล้วครับ ไปดูกันต่อครับ ไปดูกันต่อครับ ได้หลอดทดลองครบแล้วนะครับ เหลือเบคอนเฮดอีกสามตัวครับ ไปเลยครับ เป็นด่านเดิมครับ เป็นด่านหมูธรรมดานะครับ ไปต่อเลยครับ จัดการหมูขี้ขโมยไปก่อนเลยครับ น้องเหลืองเราจัดการหมู คิ้วดกเลยครับ ต่อไปให้น้องฟ้าเราจัดการนะครับ เรียบร้อยไปครับ เคลียร์กระดานไป จบไปอีกหนึ่งด่านนะครับ เรียบร้อยครับ อีเวนต์จบไปแล้วครับ ได้เหรียญมาอีกหนึ่งร้อยเหรียญ ไปต่อกันที่ด่านต่อไปกันเลยครับ ด่านต่อไปเป็น หมูขายเบอร์เกอร์ครับ ไปเลยครับ ให้หมูซานตาคลอสเราจัดการ หมูขี้ขโมยไปก่อนครับ แล้วก็นกเหลืองเรา จัดการดอนเบคอนไปเลยครับ เหลือแค่ดอนเบคอนนะครับ น้องดำเรา ทิ้งบอมไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ดอนเบคอน ล้มไปแล้วนะครับ เราไปดูของรางวัลกันครับ ได้ไข่สีฟ้ามาอีกสองฟองนะครับ ไปต่อกันเลยครับ ด่านต่อไปเป็น หมูมีขนครับ คิวดกกันหน้าดูหมู ไปกันเลยครับ หมูซานตาคลอส จัดการหมูขี้ขโมยไปก่อนครับ เอาไม่ให้หมูซานตาคลอสครับนกซานตาคลอสครับ ขอโทษครับ น้องเหลืองเราจัดการไปครับ เหลือแค่สองตัวเท่านั้นครับ น้องดำเราจัดการไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เป็นภาพหน้าจอสีฟ้าครับไม่มีอะไรเลยไปดูของรางวัลกันดีกว่าครับ ได้ไข่สีดำมาอีกสองฟอง ไปต่อกันเลยครับ มีอีเวนต์มาอีกแล้วครับ ไปต่อกันครับ ให้หาหลอดทดลองอีกห้าอันครับ แล้วก็จัดการหมู เบคอนไปอีกสิบตัวครับ ไปต่อกันเลยครับ เป็นด่านสีแดงเหมือนเดิมครับ เป็นด่านหมูบอสนะครับ ไปต่อกันที่ด่านหมูบอสกันเลยครับ ไปเลยครับ ไอ้ซานตาคลอส จัดการหมู ตามด้วยน้องเหลืองนะครับ ทำลายกำแพงไปก่อน แล้วก็น้องแดงเราปาระเบิดซ้ำไปครับ เรียบร้อยครับ ตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวครับตอนนี้ เนื่องจากว่านกเราแข็งแกร่งน่าดูครับ ไอหีบสมบัติมาหนึ่งใบครับ เป็นเพชรสองเม็ดนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ไปดูกันต่อเลยครับ จากการเบคอนเฮดไปสองตัวแล้วนะครับ แต่ยังหาหลอดทดลองไม่เจอไปต่อกันเลยครับ ที่ด่านเดิมครับ ไปครับ ซันตาคลอส จัดการหมูขี้ขโมยไปแล้วครับ แล้วก็น้องเหลืองเรา จัดการหมูทีนทีไปครับ ยังไม่ตายนะครับ ต้องให้น้องฟ้าเราไปซ้ำครับ เรียบร้อยครับน้องฟ้าเราเคลียร์กระดานไปครับ ของรางวัลรอบนี้ได้มาเป็นหลอดทดลองอีกสองอันครับ ไปต่อกันเลยครับ ตอนนี้ได้หลอดทดลองมาสองอันแล้วครับ กับเบคอนเฮดอีกสามตัว ไปต่อกันเลย เป็นด่าน ลาวาครับ ที่ด่านลาวานะครับ มีหมูสามเวฟครับ ด่านนี้ไปกันถึงสามเวฟกันเลยทีเดียว ไปต่อกันเลยครับ ซันตาคลอสเราจัดการ หมูขี้ขโมยไปก่อนเลยครับ ตามด้วยน้องเหลืองครับ แล้วก็น้องแดงเราปาระเบิดไปเลยครับ เรียบร้อยไปครับเว็บแรก เราไปต่อกันเว็บที่สองครับ น้องดำเรา จัดการ เค โอ ทีเดียวห้าตัวเลยครับ เรียบร้อยครับ ตามด้วยน้องฟ้าเราครับ จัดการตัวสุดท้ายไป เรียบร้อยครับ ไปต่อกันเวฟที่สามครับ ตอนนี้ซานตาคลอสเราติด ulti แล้วครับ ซานตาคลอส ปล่อย ulti ไปครับ กระโดดถีบหน้า แล้วมีของขวัญระเบิดติดหัวด้วยครับ เรียบร้อยครับระเบิดไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นน้องเหลืองครับ เหลือหมูขี้เมาอีกตัวเดียว น้องดำเราจัดการไปครับ เรียบร้อยไปครับ สำหรับหมูสามเวฟไม่ใช่ปัญหาของเราครับ ไป กันง่ายๆกันเลยทีเดียว ได้หลอดทดลองมาอีกสองอันครับ ไปดูกันต่อครับ ตอนนี้อีเวนต์เราเป็นยังไงบ้างครับ ขาดหลอดทดลองอีกอันนึงครับ ไปต่อครับ เป็นที่ด่านลาวาเหมือนเดิมครับ เป็นหมูธรรมดานะครับ ไปเลยครับ ซานตาคลอส วิ่งไปก่อนเลยครับ ตามด้วยน้องเหลืองครับ ไปทีละตัวครับ แล้วก็น้องแดงครับ จัดการตัวใหญ่ไปเลยครับ เรียบร้อยครับ น้องแดงเราเก็บเรียบครับ ได้หลอดทดลองอันสุดท้ายมาแล้วครับ ไปต่อกันเลยครับ ด่านลองบอยครับ อ๋อเคมรางวัลกันก่อนครับหนึ่งร้อยเหรียญ ด่านลองบอยครับ เป็นหมูถือเก้าอี้ครับ ให้หมูซานตาคลอส จัดการตัวใหญ่ไปก่อนเลยครับ ตามด้วย น้องเหลืองครับ จัดการพี่ใหญ่ไปก่อนเลย เรียบร้อยครับ พี่ใหญ่เรียบร้อยไปแล้วครับ โอ้นินจาปลาอะไรมาไม่รู้ครับ แต่น้องแดงเราก็ปลากลับเหมือนกันครับ ปลามาปลากลับไม่โกงกันครับ ตามด้วยน้องฟ้าครับ จัดการหมูนินจาไปเลยครับ เรียบร้อยครับ สำหรับด่านรองบอส เราไปดูของรางวัลกันต่อครับ ได้ไข่สีแดงมาสองฟองครับ ไปต่อกันเลยครับ เป็นด่านบอสครับดอนเบคอนมาอีกแล้วครับ ไปต่อกันเลยครับ กับดอนเบคอนครับ จัดการหมูธรรมดาไปก่อนเลยครับ เรียบร้อยเกือบหมดครับ เหลืออยู่แค่สี่ตัว น้องเหลืองเราจัดการส่วนที่เหลือไปครับ จัดการไปได้สองตัวครับ ตามด้วยน้องดำ น้องดำเราทิ้งบอมไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เคลียร์ครับ ของรางวัลเราได้มาเป็น อะไรครับ ไปดูกันครับ กล่องสมบัติหนึ่งใบครับ เป็นตั๋วกาชาครับ กับไข่สีฟ้าอีกหนึ่งฟอง คลิปนี้ดูกันยาวๆเลยครับ เนื่องจากว่าหายไปหลายวัน อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้นาย Peanut Gamers ด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย